แล้วเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับผมมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างสำหรับคู่นี้ระหว่างอาร์เจนตินาและโครเอเชีย ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผมขอให้คอมเมนต์แบบสุภาพและมีเหตุผลนะครับและถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้แอดไลน์แอดของผมยังไงอย่าลืมแอดไปได้นะที่ @bomb88 นะครับ QR code อยู่ตรงหน้าแล้วแอดมาพูดคุยกันได้ครับผมถ้ายังไม่หลับผมตอบไลน์ทุกคนแน่นอนนะครับยังไงแอดมาคุยกันได้แล้วมาดูผลคืนนี้กันว่าโครเอเชียจะผ่านไหมสกอร์จะต่ำหรือเปล่ามาลุ้นกันครับผมเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่ลำบากใจมากๆนะครับคือพูดตรงๆครับมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วเนี่ยทั้ง2คู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นอาร์เจนตินากับโครเอเชียหรือว่าจะเป็นคู่ที่เตะในวันพรุ่งนี้อย่างโมร็อกโกกับฝรั่งเศสเนี่ยถือว่าเป็นบอล3หน้าทั้งหมดนะครับคือเข้ามาถึงตรงนี้ได้มีแต่ของจริงล้วนๆนะฮะแต่เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงแต่เฉพาะอาร์เจนตินากับโครเอเชียกันก่อนดีกว่านะครับโดยทางฝั่งของอาร์เจนตินาเนี่ยรอบก่อนพวกเขาก็ถือว่าฉิวเฉียดเหมือนกันนะเกือบจะไม่รอดเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าโดนทางด้านของเนเธอร์แลนด์เนี่ยตีเสมอได้2-2ทั้งที่ตัวเองเนี่ยนำไปก่อน 2-0 แท้ๆครับผมจนกระทั่งต้องไปถึงการโดนจุดโทษนะครับแล้วก็อาศัยความเก่าเอาชนะมาได้นะขณะที่ทางฝั่งโครเอเชียครับก็ต้องยอมรับว่าพลิกล็อกพอสมควรเหมือนกันครับกับการโค่นบราซิลลงไปได้ถึงแม้ว่าจะเป็นการชนะด้วยการโดนจุดโทษก็ตามนะครับแต่ส่วนตัวผมก็ยังมองว่าพวกเขาเจ๋งมากๆเลยฮะแล้วก็ผิดคาดมากๆผมคิดว่าโครเอเชียเนี่ยน่าจะตกรอบตั้งแต่รอบแรกๆด้วยซ้ำไปดูจากวิธีการเล่นของพวกเขาที่มันเชื่องช้าซะเหลือเกินครับแต่กลายเป็นว่าด้วยความเคี่ยวของนักเตะมากประสบการณ์หลายคนเนี่ยทำให้ผ่านถึงจุดนี้ได้ครับต้องขอชื่นชมด้วยละกันนะฮะแล้ววันนี้เองเนี่ยสภาพความพร้อมของฝั่งโครเอเชียก็มีมากกว่าอาร์เจนตินาด้วยนะครับทางฝั่งทีมตราหมากรุกเนี่ยไม่มีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเลยฮะขณะที่อาร์เจนตินาเองเนี่ยแน่นอนครับผม2กองหลังจากเซบีย่าอย่างมาโกสอากุนยาและกอนซาโลมอนติอัลเนี่ยทั้ง2คนเนี่ยติดโทษแบนนะครับสะสมใบเหลืองครบตามโควต้าลงสนามไม่ได้นะฮะถือว่าลำบากเหมือนกันนะในส่วนของแผงหลังวันนี้เจอกับโครเอเชียด้วยดูซิว่าจะไหวไหมนะครับวันนี้ครับ11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมนะฮะเริ่มจากอาร์เจนตินาก่อนเลยแล้วกันกุนซือเลโอเนล สกาโลนีครับวันนี้จะมาในระบบ 4-3-3 เช่นเคยครับผู้รักษาประตูจะเป็นเอมิเลียโน มาร์ติเนสนะฮะเซนเตอร์ฮาฟ2ตัวครับจะเป็นคริสเตียนโรเมโรเล่นร่วมกับนิโคลัสโอตาเมนดี้แบ็คขวาเป็นนาโฮเอลโมลิน่าแบ็คซ้ายเป็นนิโคลัสทาเกรฟิโกแผงกลาง3ตัวนะครับจะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่ปีนี้เล่นดีมากๆเลยนะโดดเด่นมากในฟุตบอลโลกเล่นร่วมกับโรดิโกเดอพอลและเอนโซเฟอร์นันเดสส่วน3ประสานเกมรุกยังคงไม่เปลี่ยนแปลงทั้งสิ้นครับอังเคลดิมาเรียจูเลนอาร์วาเรสนะครับผมประกบกับเลโอเนลเมสซี่ขณะที่ทางฝั่งของโครเอเชียครับกุนซือสไลโกดาลิชวันนี้จะมาในระบบ 4-3-3 เช่นกันครับผู้รักษาประตูจะเป็นโดมินิกลีวราโควิชที่ฟุตบอลโลกครั้งนี้เหนียวสุดๆนะครับเซนเตอร์ฮาฟจะเป็นเดยานลอฟเรนจับคู่กับยอสโกกวาดิอลแบ็คขวาเป็นโยซิปยูราโนวิชแบ็คซ้ายเป็นบอนาโซซา แผงกลาง 3 ตัวครับ เซตเดิมเลย ลูก้าโมดริช มาเซโลโบรโซวิช และมาเตโอโควาซิช อันนี้ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะฮะตั้งแต่รอบแรก ส่วน 3 ประสานเกมรุกครับ วันนี้จะเป็นนิโคล่าวาลาซิช อันเดรคามายิต และอีบันเปริซิชครับ ก็เซตเดิมเช่นกัน และครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 อีกด้วยนะครับผมที่ทีมตราหมากรุกโครเอเชียเนี่ยสามารถเข้ามาลึกถึงรอบรองชนะเลิศได้ครับ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นพวกเขาเคยทำมาได้ 2 ครั้งแล้วนะครับ ก็คือที่ฝรั่งเศสเมื่อปี 1998 นะฮะ แล้วก็พ่ายแพ้ต่อเจ้าภาพฝรั่งเศส แล้วก็แชมป์โลกในครั้งนั้นไป1-2 และครั้งที่ 2 ครับก็เมื่อครั้งที่ผ่านมานี่เองเมื่อปี 2018 ที่รัสเซียครับผม ซึ่งพวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะทีมชาติอังกฤษไปได้2-1 นะครับในการเล่นช่วงต่อเวลาพิเศษ แล้วก็เข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศ แล้วก็แพ้ต่อฝรั่งเศสทีมเดิมอีกแล้วครับผมครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 นะครับ ต้องดูว่าพวกเขาจะสามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ 2 ครั้งติดต่อกันเลยหรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงผลงานนัดที่แล้วที่เจอกับบราซิลเนี่ย พวกเขาสู้ได้สนุกเลยนะครับ ถึงแม้ว่าโอกาสเข้าทำประตูเนี่ยจะค่อนข้างน้อยมากๆ แต่คือเข้าทีนี้เข้าเน้นๆเลยนะ คือมีเสียวมีลุ้นตลอด ซึ่งที่ผ่านมาทุกคลิปผมมักจะต่อว่าโครเอเชียนะครับว่าเล่นเกมช้าไม่สนุกอะไรแบบนี้นะ แต่ผมก็ลืมไปครับว่านักเตะโครเอเชียหลายๆคนค่อนข้างจะมีอายุเยอะมากๆแล้วนะครับ พวกเขาก็คงจะมีการ manage แรงนะฉลาดที่จะเล่นนะฮะไม่เอาพละกำลังเข้าสู้นะครับผมอาศัยความเก่าแล้วก็เลือกจังหวะที่เข้าทำได้ค่อยเน้นๆดีกว่าอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งได้ผลด้วยอ่ะเข้าถึงรอบรองได้เลยอ่ะน็อกบราซิลได้เลยนะถึงแม้ว่าจะเป็นการโดนจุดโทษก็ตามแต่นะครับซึ่งพอไปดูสถิติย้อนหลังของโครเอเชียครับในการโดนจุดโทษในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายคุณเชื่อไหมครับว่าพวกเขาเคยโดนจุดโทษกับคู่แข่งมาแล้วทั้งหมด4ครั้งในการเล่นฟุตบอลโลกครับสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ทั้ง4ครั้งเลยครับ perfect score สุดๆวันนี้เจออาร์เจนติน่านี่ทีมฟ้าขาวมีเสียวนะครับถ้าถึงโดนจุดโทษนะฮะต้องบอกก่อนโครเอเชียสถิติดีมากๆขณะที่ทางฝั่งอาร์เจนติน่าเองเนี่ยกว่าจะผ่านฮอลแลนด์ได้ก็แทบตายเหมือนกันลากเลือดอย่างที่หลายๆท่านทราบไปนะครับถึงขั้นต้องโดนจุดโทษเหมือนกันทั้งนั้นที่พวกเขานำไปก่อน 2-0 แท้ๆนะฮะแต่กลายเป็นว่ามาเสียประตูในช่วง 10 นาทีสุดท้ายนะครับผมเจอทีเด็ดจากวูดเวคฮอสเข้าไปเนี่ยโอ้โหคือยังพอเห็นอยู่ครับว่ากองหลังของอาร์เจนติน่าชุดนี้ไม่เท่าไหร่พูดตรงๆครับเกมกลางดีเกมหน้าดีนะฮะมีเมสซี่นำทัพมันดีแน่นอนแต่ว่าเกมแดนหลังนะฮะก็คือเกมรับผมว่ามันไม่ค่อยโอเคนะนี่จากใจเลยแล้วรอบนี้เนี่ยต้องมีการปรับทัพกันยกใหญ่ด้วยนะครับอย่างที่ทราบไปว่า2นักเตะแดนหลังของพวกเขาเนี่ยติดโทษแบนอีกด้วยนะฮะผมก็ดูซิว่าวันนี้เนี่ยปรับมาแล้วเนี่ยจะรวนหรือเปล่านะซึ่งส่วนตัวผมเองครับบอกตรงๆคู่นี้ลำบากใจเหลือเกินครับเพราะว่าทั้ง2ทีมนี่พูดตรงๆเลยนะผมไม่ชอบสไตล์การเล่นของทั้ง2ทีมเลยผมรู้สึกว่าฝั่งโครเอเชียก่อนผมมองว่าพวกเขาเล่นบอลช้าครับผมไม่น่าสนุกไม่น่าดึงดูดใจไม่ตื่นเต้นเลยขณะที่อาร์เจนตินาก็เป็นบอลมิติเดียวครับไม่มี direct ฟุตบอลให้เห็นไม่มีการเปิดโหม่งไม่มีการ cross บอลยาวครับส่วนมากจะเป็นการเน้นต่อบอลแล้วก็แทงทะลุช่องตรงกลางอย่างเดียวซึ่งผมมองว่ามันดักง่ายอ่ะถึงแม้ว่าพวกเขาจะทำได้ดีแค่ไหนแต่คู่ต่อสู้มันดักได้ดักง่ายนะ คือผมไม่ชอบสไตล์การเล่นทั้ง2ทีมเลย แล้ววันนี้ต้องมาเจอกันเองครับ แล้วผมต้องมาวิเคราะห์2ทีมที่ผมไม่ชอบสไตล์การเล่นอีกด้วย บอกตรงฮะลำบากใจมากๆเลย แต่ถ้าเกิดให้มองหาจุดดีจุดด้อยทั้ง2ทีมมาชนกัน แล้วก็ให้ฟันธงเนี่ย ผมยังมองว่าโครเอเชียดูมีภาษีดีกว่าเล็กน้อยนะ ส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะ เพราะว่าโครเอเชีย1ครับตัวผู้เล่นครบกว่านะฮะ อย่างที่บอกไปว่าอาร์เจนตินามีตัวติดโทษแบนนะฮะ ก็คือมาร์กอส อากุนยาแล้วก็กอนซาโล มอนติเอลข้อที่2ครับผมคือว่าโครเอเชียเนี่ยผู้เล่นหลายคนเนี่ยมีการลงเล่นมาในระดับฟุตบอลถ้วยเมเจอร์ ก็คือถ้วยฟุตบอลโลกแล้วก็ฟุตบอลยูโรเนี่ยมากกว่าครับเรื่องประสบการณ์ผมมองว่าเยอะกว่านะข้อที่3ครับอาร์เจนติน่าเป็นบอลที่ดักทางง่ายนะคือมีแค่เมสซี่ที่เป็นศูนย์กลางของแดนหน้าผมว่าหลังโครเอเชียเนี่ยเขี้ยวพอและเหนียวพอนะครับถ้าดูจากเกมที่ผ่านมาโครเอเชียเป็นทีมหนึ่งที่เสียประตูค่อนข้างยากมากๆครับถ้าไม่ใช่ลูกยิงผีจับยัดหรือว่าทำได้สมบูรณ์แบบจริงๆเนี่ยค่อนข้างจะยากที่จะเจาะตะข่ายพวกเขาได้และข้อที่4ข้อสุดท้ายครับผมเชื่อว่ากุนซือโครเอเชียเขารู้ตัวดีฮะว่าถ้ายื้อไปจนถึงจุดโทษได้พวกเขาจะค่อนข้างได้เปรียบนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบไปทีมตราหมากรุกมีสถิติการยิงจุดโทษที่ดีมากๆดังนั้นวันนี้ครับผมเชื่อว่ารูปเกมน่าจะออกมาค่อนข้างจะน่าเบื่อแล้วก็ชิงไหวชิงพริบกันนะครับผมเล่นกันด้วยแท็กติกฮะอาจจะเป็นบอลที่ไม่ได้แลกหมัดกันมากมายดูไม่สนุกนะครับสำหรับคนดูบอลทั่วไปเพื่อความบันเทิงถ้าเกิดคนที่อาจจะดูบอลลึกซึ้งหน่อยอาจจะเข้าใจแท็กติกทั้ง2ทีมอาจจะดูสนุกก็ได้นะแต่ถ้าเกิดทั่วๆไปแล้วมองแล้วอาจจะเป็นบอลคู่หนึ่งที่อาจจะ ดูไปง่วงไปอะไรประมาณนี้นะครับผมว่าโอกาสที่จะยิงประตูได้มียากมากๆหรือถ้าจะมีก็คงมีแค่1ประตูตัดสินไปเลยนะฮะอัตราต่อรองเปิดมาที่อาร์เจนติน่าต่อครึ่งลูกครับส่วนสกอร์สูงต่ำเปิดมาที่2ลูกถ้วนนะครับผมฝากให้2บินแล้วกันสำหรับคู่นี้นะฮะก็คือให้อยู่รองโครเอเชียนะครับราคาครึ่งลูกผมเชื่อว่าถ้าอาร์เจนจะกินโครเอเชียได้ผมว่า90นาทีกินไม่ลงครับอาจจะต้องมีต่อเวลาหรือโดนจุดโทษนะครับขณะที่คู่นี้อย่างที่บอกไปว่าน่าจะเป็นบอลชิงไหวชิงพริบกันนะครับผมว่ายิงกันไม่เยอะการลงทุนสกอร์ต่ำดูแล้วเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงครับที่จะสามารถทำกำไรได้นะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้2บินครับผมก็คือรองโครเอเชียราคาครึ่งลูกและอยู่สกอร์ต่ำราคา2ลูกถ้วนนะครับฝากไว้2บินแค่นี้เลยครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับเซมบูมอนเต็งเช่นเคยครับผมกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลจากประสบการณ์ตรงมากกว่า 20 ปีนะครับห่างหายกันไป 2-3 วันนี้คิดถึงกันบ้างไหมฮะวันนี้รอบรองชนะเลิศเริ่มเตะแล้วนะครับผมคู่แรกในคืนวันอังคารที่ 13 ธันวาคมเวลาตี 2ตรงครับอาร์เจนติน่าจะเจอกับโครเอเชียถ่ายทอดสดทางช่อง True for You นะครับวันนี้เน้นๆคู่เดียวกันไปเลยเมื่อวันก่อนนี่ทีเด็ดใน LINE แอดส่วนตัวของผมนี่ให้ทีมชาติไทยไปนะฮะถล่มพม่าไป6-0นะครับอิ่มเอมกันไปนะสำหรับใครที่อยู่ใน LINE แอดของเซนบูมนะครับผมยังไงใครยังไม่ได้แอดนะครับรีบแอดมาด่วนนะฮะทีเด็ดดีๆอยู่ใน LINE แอดทั้งนั้นเลยนะครับพูดคุยกับผมได้แบบ Exclusive ทุกวันเลยนะครับและวันนี้ถ้าเกิดทุกท่านพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปตะลุยการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันนี้ระหว่างอาร์เจนตินาและโครเอเชียกันเลยครับ